บ่เมียนเนาะ นั่นมันแข็งหุ้ย
มันคืออ้าแมน
ว้าว อุ้ยจับ
ว้าว เฮ้ยมัน
มาปาดพร้อมกันครับ
ปอ
ปา
ด
ดกบยักษ์อีกแล้วพี่น้อง
อุ้ ยมันกบเยอะ อุ้ย
อย่างไรเลย
อย่างไร อุ้ยเดี๋ยวก็รุดมือ พี่น้อง โอ้ยางหมานค่ะ นี่ใหญ่งามเลยค่ะ เห็นละ นี่เอามัน
ครับสวัสดีครับสวัสดี เช้าวันที่มื้อนี้วันที่เท่าใด24 24 23
อย่าถามข่อย ข่อยบ่เคยนับวันที่ เดือนมกราคมคือเก่าล่ะค่ะ2567ซึก
67นั่นแหละสดจะได้สด7
ก็2567ว่ะ
ก็67ว่ะ
หาสด ทุกวันค่ะพี่น้อง
มา บ่เบาหยังหลายสวัสดี
มา
FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านทุกคน ทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งหนุ่มทั้งสาวสุขเขาสุขคนเลยครับมื้อนี้โอ้ยเว้าจะได้ดอกมื้อนี้
รั่วคักมาแล้วมา
เว้าบ่ได้อาปากเอ้า
ลงมาลงมาเลยเปิดเลยมาเลยนี่
พอแล้วพี่น้อง นี่ กบหยังล่ะกบหมอบบ่
ยังหนาไปทางที่เด้อ
ฮะ
เออ
กบหมอบครับพี่น้อง
เอาหายไปใส่ล่ะ
นั่นดิ
โอ้
โอ้ยนี่ อุ้ยเหลียวไปเห็นหดกบ
ลืมข้าว
นี
อุ้ย่มันตาแมวแมว
สวย
สวยงาม จับเลยเด้อ
อย่างรอครับตัวแรกแหงมันครับ
โอ้ยมันค่ะ
อย่างรอ
หมูจูคูอยู่พี่น้อง ช่วงนี้พ่อก็หมอบดุเนาะ
เงี้ยตัวนี้ก็มอง
กบไงบ่ท่านเห็นอยู่เห็น
เขาสูบน้ำบกดนแล้วเลยนี่
น้องจอยนี่เอ้า ตัวแรกแหงหมานมาแล้วไป
ตัวแรกมา ตัวสองอยู่มองไดเคลียร์ต่อครับพี่น้อง
ดูกันต่อค่ะ สิได้กบสิได้เขียดได้หยังเอาหมด
บ่แต่เพื่องแล้วครับ
บ่แต่เพื่องไป
<laughs>
ของในพี่น้อง เห็นไหม นี่ จับค่ะ โอ้โหลุดลุดลุด ลุด นั่น นั่น
เขียดครับ ออกจากง่าย นี่ ง่ายเพิ่นครับ ดื้อแต่เขียดนี่แหละครับ บ่ค่อยอยู่ง่าย ของละโต้สองโต้ครับ เดี๋ยวก็สิไปต่อ พอมึงได้ไปตะลงลงครับ
ไป
ช่วงนี้ขี่รถใหญ่ก็สิหาแต่เลาะทางครับเพราะว่ารถ บ่ว่างพอคัน <laughs> ลูกเอาไปโรงเรียน
มา
ยับมาเรื่อยๆครับพี่น้อง
แม่นง่ายโกปอมาเบิ่ง
ฮะเมียนบ่ เมียนบ่ดังปงๆบ่
ดังอยู่
ฮะขอมึง บ่เมียนเนาะ นั่นมันแข็งหุ้ย
มันคือ
ว้าว
แมน
อุ้ย
แมน
เมียน
โอ้ย
<laughs> นางบ้างทับพุ่น
ตื่นเหมิด
มาห้อยเก่าเพิ่นครับนี่
ก็ยังว่ามันแข็ง
แข็งแห้ง
เขาบ่เบิ่งบ่หูอุ
โอ้
ยก้บใหญ่
ย กบใหญ่บักเอฟเลยครับ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเหมือน อุ้ย พี่น้องกบใหญ่ยังงามประสบบอกว่า
ป๊าด
นี่
เอ้ยยิงนิดหน่อยลงเหลี่ยมๆนั่นแหละ
อุ้ยเห็นบ่
โอ้ยเห็นแล้ว จับ
โฟกัสเลยเอาลงอีก
จับเลยจับจับจับ
ว้าว เฮ้ยมัน
มาปาดพร้อมกันครับ
ปา
ปา
ด
ดกบยักอีกแล้วพี่น้อง
อุ้ ยมันกบใหญ่
โอ้ย
นี่ว่าตัวบ่แม่น
ขนาดมองเก่าเพิ่นได้นี่โอ้หมานหมาน
ก็ว่ามันแข็งแข็ง
เอาแล้วพี่น้อง
เฮ็ดบ่อย่างแห้งมัน มาพูดจังแน่บ่ฮู้อีหลีเพราะว่าเพิ่นเปิดไว้แล้วเนาะ
<laughs> โอ้บักใหญ่เลย แมนห้อยเพิ่นเปิดไว้แล้วครับ โอ้ยบักเอฟเลย
อย่าเหี่ยวเด้อ อย่าเผาตื่น
รับก่อนรับก่อนเดี๋ยวทองแวบ
โอ้ยตัวขาวตัวงาม
<laughs> ยับใหญ่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย
โอ้
เขาซอกซอยบ่ได้
ว้าว
มองได้รถใหญ่ไปได้กับเขาครับ
สุดยอดค่ะ
แต้มสองมาแล้ว มาหาหม่องเก่าเพิ่นครับนี่
เลาะไปเรื่อยค่ะ
เลาะไปเรื่อยครับ
ตรงไหนเป็นตามีเขาก็ลง
ฮัดหูมองไว้อีกแล้วได้นี่
มันกบไงมันกบไง
เนาะ บ่เคยมาพอเทือได้มองนี่นี่
โอ้ย เห็นบ่
ไม่อย่างเหรอ
ตื่นเกี่ยวเจ้าของ
เอามองนี่ก็เป็นไม้อีกแล้ว
เขาบ่หูเสยเนาะว่าเป็นไงกบ
แม่นมันปูดมันก็แข็งโพโล
เบิ่งมาเบิ่งฝานี่ค่อยงัดขึ้น
มันแข็งแห้ง
ฝาเพิ่น หากบไปมามาพอปลาข่อนค่ะพี่น้อง บาสวีทกำลังสาเอาอยู่ มึงสิหมานจักโต สานี่ก็เติบหนึ่งเด้อนี่ บดตบตับตบตับ ห้อยเพิ่นมาเคลียร์กบ เปิ่งเมิดพี่น้อง
เดี๋ยวป่านี่แหละ
จับแล้วพี่น้อง จับน้ำมาละเอาใส่คูเลย
บ่ว่าจะบกดี
สิ ปลาเข็งตัวงามเลยปลาหมอ มันดีใส่หนาติเนาะ ปักมือ ยันกบออกเอาปลาใส่กบนำ เออ เขามาจูดขยะอยู่นี่ป่ะ
มาหากิน เนา หมดหมด
อู้หลายอยู่ตัวละเนาะ
เนี่ย
เต้นออกติ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ขาหน่อย ปลาอะไร
มันดูดขี้ตุ่ม ควายมันนอน มันได้ตัวนาน ลอยไปอยู่นะหมานปลาเข็งเหรอพี่น้อง ทอดกรอบกินกับส้มตำ
มีแต่แม่ไง เฮ้ย
ว่านแถวบ้านเพิ่นมาหากบอยู่นี่เนาะ
แม่น
ยายเวียนเราว่าเราได้หกตัว เฮาก็มาได้อยู่ค่ะแต่ว่ามาพอป่าก่อน
สองตัว
ซะเอาเลย
มันบ่เอาดอก หวยมันนอน
หมานกบหมานปลาค่ะพี่น้องมื้อนี้ อุ้ยขึ้นมาเต็มเลย สิไปลงน้ำติเนาะ
โอ้ย ก็ถึงแม่งามครับ
รถฉันเด้อ
มีทางลงไปของมัน
พี่ตัวหนึ่งไปทางพี่
ปลาดุก
อ๋อ นั่งเฝ้าดีกว่าพี่น้อง นั่นอยู่ในบัวข้างเจ้าข้างคาน
เดี๋ยว เออ กวนมันสึก อันนี้ละ
กวนให้มันงอม
ยกเลยเต็มมือเลยตัว นี่
ลงหลุมติเนาะ
นี่ คอก็มี ยัง หมดแล้ว
<laughs> หลายครับยังบ่ทันหมดอยู่
เหลือแต่ตัวเดียว
เห็นบ่ เฮ้ยปลาเข็งแม่ใหญ่พี่น้อง อุ้ย
โอเค
เปิดได้หลายค่ะพี่น้องนี่
ตัวใหญ่
ปลาเข็งแม่ใหญ่งามๆเลย โอ้ยมา บ่ตายไว้ปานนั้นดอก
อุ้ยปลาเข็งตายเร็วเด้อ
บ่
ปลาตะเพียน
มา
อีหลีวะ
นะ กบโคสิออก โอ้ยพี่น้อง โอ้เต็มหน้า
แล้วบ่ย่างออกเนาะ
โอ้
ตัวไปต้มน้ำเลย
โอ้
เหลือหลายอยู่เด้ จับบ่หมด นี่แหละ
ผีข้างหลัง จับปลาข้างหลังก็ได้ พี่ เออนั่นแหละหมูมือ โอ้จับ ผุนลงมาเลยป่ะนี่ ที่ โอ้เต็มขึ้นเพิ่ม
เอาเนี่ย สองตัว
โอ้หลายตัว เดี๋ยว ป้าสุวิสาดป้าขึ้นมาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เขา
นี่ ประกำไว้อยู่ได้นี่ พี่มองพี่สาม หลายตัวอยู่ได้น่ะเจ้าก็เหยียบป้านำ หุ่นหุ่น แถวนั่นแหละก็มี มีอีกเลยนั่นมอง
มันเป็นปลาหน่อย
ติ กอบเอากอบเอาเลยพี่น้อง หันหน้ามาทางพี่แน่ เพื่อน ทิมไก่ แม่ใหญ่เนาะ
กำเลย
ทางผีบ่อนมันเป็นป่าอีหยัง
ก็เข็งไว้
อุ้ยผลทางหลังเจ้า
อุ้ยอย่าเผาเถอะ
มันเข้าขี้ควาย
อุ้ย บ่ได้จับแต่ใหญ่อวยไปมองนั่นมองนี่แล้วด้วย
เอาก็มาเข้าขี้ควายเนาะ
อุ้ย
<laughs> นั่นอยู่มองขี้ควายน่ะตัวนึง เออ มีตัวหนึ่ง ไปพ่อ ไปล้างป้ากับพี่น้องอุ้ยได้บ่ยางหลายเต็มถุงออกไง
เหลือไว้นะ
เครื่องถุงใหญ่ว่าแต่บ่แม่นเต็มถุงดอกเต็มก้นถุง ถุงเที่ยวบ่แม่นถุงเที่ยวหน่อยเด้อค่ะนี่
เหลือมานำเด้อ
อุ้ย
อย่างไรเลย
ยางหลายอุ้ยเดี๋ยวก็หลุดมือ หมานคัก
เดี๋ยวล้างรถ
หนุ่มไว้ โอ้ย ล้างดีๆ โอ้ย ให้เบิ่งเดียว พี่น้อง โอ้ยางหมานค่ะ นี่
เอาถือไว้ก่อนสิล้างคุเดี๋ยวใส่คุตีให้มึง
บ่าใส่คุจะได้ อยากกบออก
เขาจะมีวิธีใส่ของเขา เขาบ่แม่นที่ใส่โอ้ย เอามึง
โอ้ยพี่น้อง เต็มเอเล่นี่ เต็มคูหน่อยเด้อนี่
ใส่เดียวกันหมดเลย
ใส่ใหญ่งามเลยค่ะ เห็นล่ะ นี่เอามันๆค่ะพี่น้อง แต่กบใหญ่สองตัวเนาะ
อย่างเด็ก
ย่างแป้วอยู่รถเพราะว่าย่างตัวนั้นมันขาดแล้ว นี่ มื้อนี้หมานคือเก่าค่ะพี่น้อง อุ้ยเพิ่งถงก่อยก็เหลือใจถงมันใหญ่แหม ป้าอีพอ ว่าแต่หน่อยบ่หน่อยเด้อนั่น ราคา2-3โลพุ่นละค่ะพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาหมอ มีปลาดุกปนนิดหน่อยเนาะค่ะแล้วก็ได้กบ2โตเนาะมื้อนี้หมานอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณ ทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จะได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ในเด้อค่ะ จะได้มีแห้งเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกข้างหน้าเนาะพี่น้อง จะได้มีแรงสู้แดดสู้หนาวสู้ฝนสู้ลมค่ะ <laughs> ไปล่ะค่ะพอกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ